อืม ตอนนี้อยู่ไหนอะ
เขาค้อ
ล่ะแล้ว นี่อยู่ตรงไหนของเขาค้อเนี่ย
ไปรษณีย์เขาค้อ
เหรอแล้วทำไมต้องมาดูไปรษณีย์
มาดูวิวไม่ได้มาดูไปรษณีย์
<laughs> อ๋อโอเค ขอโทษขอโทษผิดไปแล้วผิดไปแล้ว
อืม
ผิดไปแล้วผิดไปแล้ว วิวสวยไหม
สวยสวย
เป็นยังไงบ้างไหนโชว์ให้ดูดิ
เมื่อกี้สัมภาษณ์แม่ค้าเขาบอกว่าถ้ายิ่งสายๆอ่ะหมอกมันจะยิ่งลอยสูง
อืม
เดี๋ยวลองดู
เดี๋ยวนี้ research นะเดี๋ยวนี้ research
เดี๋ยวลองดู
หลอกถามแม่ค้า
Insight ข้อมูล Insight
<laughs> วินไทย